สาธุ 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 อุกขิตตะขัฏฐะมะติหัตถะสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิด้วยเดชานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นจอมมุนีได้ทรงชำนาองคุลิมานโจรทารุณร้ายกาจนักทางฝีมือเยี่ยมควางดาบ ไล่ตามพระองค์ไปตลอดทางสามโยชน์ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ